สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลครับ วันนี้นำเสนอเมนูลวกเนื้อจิ้มแจ่วดีครับ ครับ วันนี้ลุงเกียรติก็ได้เนื้อมานะครับ เนื้อน่องลายมา 2 ก้อนนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเมนูการลวกจิ้มนะครับ ลวกจิ้ม ลวกเนื้อจิ้มแจ่วดีนะครับ ออกรสชาติขมๆ ตามสไตล์ลาบอีสานนะครับ แต่วันนี้เป็นเมนูลวกจิ้มนะครับ ลวกเนื้อจิ้มแจ่วดีนะครับ ซึ่งเนื้อนี่จะเป็นเนื้อก้อนที่มีความเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเขานะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาจัดสรรปันส่วนเนื้อกันครับ พวกเส้นเอ็นเราก็ต้องลืบออกให้หมดนะครับ ต้องลอกออกให้หมดก่อน แล้วก็จะซอยเป็นฝานบางๆ ครับ เวลาไปลวกก็จะไม่ได้ลวกนานนะครับ จะสุกเร็วนะครับ ไม่ได้ลวกนาน ก็ผ่านการซอยอย่างละเอียดละออของลุงเกียรตินะครับ วันนี้ลุงเกียรติทำเองถ่ายเองครับ อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ ครับ หลังจากซอยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมขั้นตอนการต่อไปก็คือการทำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มขมนะครับ น้ำจิ้มตัวนี้เราก็จะได้เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่ผ่านการผสมของดีและก็เพี้ยนะครับ ดีวัวแท้นะครับ แล้วก็เพี้ยก็ผ่านการต้มเรียบร้อย ต้มกรองเรียบร้อยแล้วครับ ทำสุกแล้วเรียบร้อยนะครับ ผสมน้ำปลาลงไปนะครับ ใส่พริกป่นครับ เอาสัก 2 ช้อนนะครับ เอาให้แซ่บๆ เลยครับ จากนั้นก็เติมหอมนะครับ หอมลาบนะครับ หอมรวมนะครับ เป็นต้นหอมแล้วก็สะระแหน่นะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปสัก 2 ช้อนเหมือนกันครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพแล้วน้ำจิ้มแจ่วดีเราครับ เราก็ตั้งหม้อขึ้นแล้วครับ ใส่เกลือใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ น้ำต้มเราจะลวกเนื้อนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อลงไปครับ เนื้อที่เราซอยหั่นไว้นะครับ สังเกตว่าเราใส่ไม่นานนะครับ หม้อเดือดแล้วมันจะสุกเร็วนะครับ สุกเร็ว ตอนนี้ก็ยังครับ ถ้าใครจะเอาก็ได้ครับ ก็ยังติดแดงอยู่ครับ แต่ลุงเกียรติจะให้สุกหน่อยนะครับ ทุกอย่างจะเป็นการทำสุกนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ นี่ ออกมาแล้วครับ เขาจะสุกเร็วมากนะครับ สังเกตดีๆ ถ้าเอาไว้นานมันจะเหนียวนะครับ เนื้อส่วนนี้มันจะเหนียว ก็จะได้เป็นลวกเนื้อมานะครับ ลวกก็ค่อนข้างจะสุกหน่อยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเอายังไม่สุกครับ ก็ออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก็ได้เป็นลวกเนื้อจิ้มแจ่วดีนะครับ พร้อมผักสดครับ ครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องลุงเกียรติชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ